สวัสดีครับผมลักนะฮะกลับมาพบกันอีกครั้งในช่อง LuckFast นะครับวันนี้เนี่ยมีแฮชแท็กฝึกงานแบไต๋มาสรุปให้ทุกคนได้ฟังกันครับเกี่ยวกับว่าคุณหนุ่ยแบไต๋เนี่ยเขาเอาเรื่องของน้องฝึกงานมาโพสต์ครับแล้วก็เล่าเรื่องราวว่าน้องเนี่ยไม่ยอมทักทายนู่นนี่นั่นนะแต่ว่าหลังจากเล่าไปแล้วเนี่ยกลับเกิดเป็นดราม่าขึ้นมา ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไงเราสรุปมาให้ฟังกันในคลิปคลิปนี้และเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับก่อนอื่นเลยเนี่ยมาทำความรู้จักกับคุณหนุ่ยพงศ์สุขกันก่อนครับคุณหนุ่ยเนี่ยเขาเป็นพิธีกรที่มีชื่อเสียงมากๆเลย ในวงการไอทีของประเทศไทยนะครับก็คือใครก็ต้องรู้จักเขาอะอืมแล้วก็แกเนี่ยก็เป็นเจ้าของของแบไต๋ด้วย ซึ่งแบไต๋นะครับเป็นสื่อที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ดังมากๆ หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินชื่อแบไต๋ไฮเทคผ่านหูกันมาบ้างอะทำให้หลายคนเนี่ยก็เลยรู้จักแกในชื่อที่ว่าหนุ่ยแบไต๋นั่นเอง ทีนี้นะครับวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยคุณหนุ่ยเขาได้โพสต์ Facebook ครับเกี่ยวกับนักศึกษาฝึกงานของบริษัทเขาเขาโพสต์เอาไว้บอกว่า คนทั้งบริษัทกำลังเจอกับนักศึกษาฝึกงานที่บั่นทอนใจจำนวน สอง คน จนบริษัทตัดสินใจหยุดรับนักศึกษาฝึกงานชั่วคราวเพื่อทบทวนตัวเอง สิ่งที่เจอก็คือน้องไม่ทักใครเลยในออฟฟิศทั้งเพื่อนร่วมงานแม่บ้านพี่หัวหน้าหรือบรรดาผู้บริหาร มาทำงานทุกวันโดยก้มหน้าก้มตาทำแต่งานของตัวเอง ซึ่งเรื่องงานคือทำได้ดีนะ แต่ว่าไม่สื่อสารกับใครเลย มองกันยังไม่มอง เดินสวนก็ไม่สนใจใดๆ จะว่าไม่มั่นใจก็ไม่ใช่เพราะให้ present ตัวเองต่อหน้าผู้คนหมู่มากก็ทำได้ แต่พอลงเวทีไปแล้วเห็นทุกคนเป็นอากาศหมด พี่ๆทั้งออฟฟิศรู้ปัญหานี้ดีก็พยายามปลุกเร้าความมีส่วนร่วมด้วยการทักทายพูดทักกันข้ามโต๊ะน้อง แต่เหมือนเขาตั้งใจแน่วแน่มาแล้วว่าจะไม่ทักเราทุกครั้งที่เดินผ่าน แปลกไหม ผมเองช่วยเหลือหลักๆ คือกล่าวในประชุม town hall บริษัทไป สอง ครั้งนำเสนอความสำคัญของการอยู่ร่วมกัน และบอกเล่าถึงประสบการณ์ยุค work from home ว่านักศึกษาฝึกงานใน สอง ปีนั้นเนี่ยลำบากมาก ต้องทำงานผ่านจอ เสียโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ ออกสังคมสะสม connection ผมย้ำชัดว่าพี่ๆไม่ได้ต้องการให้ไหว้แต่แค่ต้องการให้ทัก จุดขาดผึงมันมาอยู่ที่ตอนอาจารย์ที่ปรึกษาของน้องโทรมา ทางบริษัทก็เล่าปัญหาให้อาจารย์ฟัง อาจารย์ก็บอกว่าน้องก็สองบุคลิกกับสถาบันเหมือนกัน อยู่ในห้องจะยกมือถามตอบกับครูผู้สอนตลอดทำคะแนนได้เต็มที่ แต่พอออกนอกห้องน้องโพสต์ Facebook ด่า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 ครูและเรื่องราวต่างๆ อย่างสนุกปาก ทางบริษัทก็เล่าว่าที่ผ่านมาไม่ได้ตัดสินใจยุติการฝึกงานกับน้อง เพราะเห็นว่างานดีไม่มีอะไรเสียหาย แต่มารยาททางสังคมสอบตก อาจารย์บอกว่าจะลองพูดคุยกับน้องทั้งสองคนดูอีกครั้ง แต่ว่าอย่าแบล็คลิสต์สถาบัน ขอให้รับการฝึกนักศึกษารุ่นต่อไป ซึ่งคุณหนุ่ยเนี่ยก็เล่านะครับบอกว่ามื้อกลางวันวันนั้นเนี่ยน้องสองคนเดินผ่านมาพอดี คุณหนุ่ยก็ส่งไมตรีให้ด้วยการมอง ซึ่งน้องผู้ชายเนี่ยก็ใช้เวลามองและเพ่ง และมองและหลบตา และเงยหน้าสู้ใหม่ ใช้เวลาตัดสินใจอยู่ ห้า วินาทีที่จะทักกลับการมองนี้ ส่วนน้องผู้หญิงคือไม่สนใจจะมองเลย คุณหนุ่ยก็เลยกวักมือเรียกให้มาอยู่ที่โต๊ะ น้องผู้ชายก็หยุดแต่ว่าน้องผู้หญิงเดินแยกผ่านไปเลย เขาเลยหันไปบอกว่าน้องสาวน้องสาวมาคุยกันก่อน อ่ะแล้วก็บอกประมาณว่าอยากทักทักเลยไม่ต้องลังเล แต่น้องผู้ชายบอกว่าไม่มั่นใจว่าเป็นพี่หนุ่ยเลยต้องมองก่อน ผมมองเห็นไม่ชัด ประมาณนี้นะครับ โดยคุณหนุ่ยบอกว่าทั้งหมดคือบทสนทนาใน สามสิบ วินาทีที่ดูออกเลยว่ามันคือการเอาตัวรอดในสถานการณ์คับขันที่แย่มาก คนแบบนี้กำลังมีเยอะขึ้น และคิดว่าเราควรช่วยแก้ไขพวกเขาก่อนออกสู่สังคมใหญ่ ซึ่งคุณหนุ่ยเนี่ยก็เลยขอเบอร์อาจารย์จากคนในบริษัทบอกว่าจะโทรไปเซอร์ไพรส์แต่ว่าคนในบริษัทเนี่ยเหมือนกับรู้ว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรนะครับ ก็เลยบอกว่าเราไม่ควรต้องไปตัดอนาคตเขาหรอกให้เขารู้เองจะง่ายกว่าอืมซึ่งคุณหนุ่ยก็บอกนะครับบอกว่าตัวเขาเนี่ยเคยยึดถือหลักการสอนซะก่อนสาย จะไม่ปล่อยให้ใครออกไปเฟ้อฟ้าในสังคม ยอมเหนื่อยพูดยอมเหนื่อยบอก เขาต้องรู้ตัวจะได้ปรับปรุงอืมแต่ว่าคนสมัยนี้เนี่ยหัวร้อนขึ้นมาก สองสาม วันนี้เนี่ยเจอหลายเคสจนเข้าใจแล้วว่าสอนไปก็ไม่ช่วย เพราะว่าเขามองเจตนาเราไม่ออกก็เลยเลิกเป็นไม้บรรทัดแล้วก็ขอเฝ้ามองคนรุ่นต่อไปด้วยความตื่นตาตื่นใจต่อไป แต่หวังใจว่าจะไม่ต้องอ่านโพสต์ด้านมืดจากน้องใน Twitter นะครับเพราะไม่ได้เอ่ยนามใครเลย ถ้าโพสต์ก็จะรู้เลยทีนี้อ่านะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยคือโพสต์ต้นทางของคุณหนุ่ยนะครับทีนี้เนี่ยหลังจากที่คุณหนุ่ยโพสต์ไปเนี่ยก็เหมือนกับว่ามันมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้น จนมีแฮชแท็กฝึกงานแบไต๋ขึ้นบน Twitter ด้วยนะซึ่งคนก็เข้ามาพูดคุยกันในหลายประเด็นเลยแหละครับอย่างประเด็นแรกเนี่ยทางฝั่งคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณหนุ่ยเขามองว่าแค่น้องไม่ทักทายเองอ่ะมันจะอะไรขนาดนั้นอย่างกับโซตัสในมหาลัยเลย อีกอย่างหนึ่งนะตอนน้องทำงานเขาก็ทำออกมาได้ดีนี่ไม่มีอะไรบกพร่องไม่ใช่เหรอ present งานก็ทำได้ปกติดูสื่อสารเรื่องงานได้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนี่อืมนะครับคือเขาบอกว่าไม่ใช่ทุกคนนะที่อยากจะทักทายคุยเล่นไงโฟกัสกันแค่ที่เรื่องงานก็พอแล้วเออต้องเข้าใจกันด้วยว่าคนเราเนี่ยมันมีหลายประเทศหลายบุคลิกกันมากเลย บางคนไม่ชอบเมาส์มอยนะบางคนเข้าสังคมไม่เก่งจริงๆก็มีไม่กล้าคุยอย่างเงี้ยขี้อายอย่างเงี้ยนะก็อาจจะอึดอัดมากๆเลยมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขานะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยใครอยากจะคุยอยากจะทักก็ปล่อยให้เขาทำไปใครไม่อยากคุยไม่อยากเล่นเนี่ยก็ไม่ต้องไปชวนเขาคุยก็แค่นั้นเองอืมนะครับอันนี้คือฝั่งที่แบบไม่ได้เห็นด้วยนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยทางฝั่งคนที่เห็นด้วยกับคุณหนุ่ยครับเขาก็มองว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยน้องฝึกงานก็ดูเมินจริงๆนั่นแหละนะต่อให้คุณจะไม่ชอบคุยเล่นก็ตามอ่ะคุณก็ควรที่จะยิ้มให้กันบ้างนะไม่จำเป็นต้องทักกันตลอดหรอกแต่ควรมีบ้างการทำแบบนี้เนี่ยมันดูเป็นปัญหาจริงๆนะถ้าในที่ทำงานอ่ะมีคนที่ดูตึงๆแบบไม่พูดไม่จาเลยอ่ะมันอาจจะทำให้บรรยากาศในการทำงานไม่ดีก็ได้หลายๆคนที่เป็น introvert หรือว่าไม่กล้าคุยอ่ะเขาก็ยังมีอะไรตอบรับกลับมาบ้างเลยถึงเวลาคุยเขาก็ยังคุยได้อยู่เออแล้วก็การพูดคุยการสร้าง connection เนี่ยมันมีส่วนสำคัญในการทำงานจริงๆนะอืมนะฮะนี่ก็คือสิ่งที่คนเขาเห็นด้วยเขาบอกกันมาประเด็นที่สองครับก็คืออ่ะไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการทักทายตรงนั้นนะครับผมแต่ว่าเขาบอกว่าก็ไม่โอเคกับสิ่งที่คุณหนุ่ยทำอยู่ดีเพราะเขามองว่าการที่คุณหนุ่ยเอาออกมาโพสต์แบบนี้เนี่ยมันไม่สมควรแล้วก็ดูไม่โปรเลยมันเหมือนเป็นการแขวนประจานเด็กอะครับต่อให้ไม่ได้เอ่ยชื่อออกมาเนี่ยแต่ว่าคนใกล้ตัวก็รู้กันได้อยู่แล้วคำว่าเด็กฝึกงานแบไต๋มันก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้นด้วยอีกอย่างเนี่ยถ้าจะชมใครก็ควรจะชมในที่แจ้งแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะติใครเนี่ยก็ควรทำในที่ลับที่มันเป็นส่วนตัวแบบนี้สิถึงจะเป็นการให้เกียรติกันซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณหนุ่ยมีปัญหาหรือว่าไม่พอใจตรงไหนเนี่ยก็ควรที่จะ feedback กับน้องไปแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยดีกว่าคุยกันตรงๆไปเลยหรือว่าประเมินตอนฝึกงานจบแล้วก็ยังได้ และประเด็นที่สามครับก็คือเรื่องวัฒนธรรมขององค์กรอืมก็คือแต่ละที่เนี่ยก็คงมีวัฒนธรรมองค์กรที่แตกต่างกันไปนั่นแหละบางที่นะครับเขาเน้นวัดกันที่ผลงานอ่าหรือว่าบางที่เนี่ยก็เน้นในเรื่องของความสัมพันธ์เน้นเรื่องบรรยากาศเวลาทำงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งตอนสัมภาษณ์นะครับหรือว่าตอนประกาศรับคนเนี่ยก็ควรจะบอกกันไปเลยว่าองค์กรนี้ต้องการคนแบบไหนบุคลิกยังไงซึ่งกรณีตรงนี้เนี่ยคนก็มองว่ามันอาจจะเกิดจากการที่ว่าเออบุคลิกของทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่ได้เข้ากันไม่ได้คลิกกันเฉยๆก็แค่นั้นเองนะทีนี้นะครับหลังจากมีดราม่านี้เกิดขึ้นเนี่ยโพสต์ของคุณหนุ่ยก็ได้หายไปจากหน้า Facebook ครับแล้วก็ในวันที่สองกันยาคุณหนุ่ยก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงถึงเรื่องนี้ครับบอกว่าแม้คุณค่าที่ยึดถือเป็นคนละแบบแต่การแสดงออกของผมก็ผิดผิดที่เอาเรื่องนี้มาเล่าผิดที่เอาน้องไปแขวนแม้ไม่มีการระบุชื่อเสียงเรียงนามแต่ผมก็ผิดเอาอย่างมากที่ทำการสื่อสารเรื่องนี้อย่างไม่สมควรด้วยประการทั้งปวงตลอดสองคืนนี้ผมได้อ่านความคิดเห็นผู้คนมากมายทั้ง Gen Y Gen Z และย้อนกลับมาที่ Gen X ช่วงวัยผมด้วยผมยอมรับความจริงยอมรับความต่างและตกผลึกความคิดกับการเปลี่ยนผ่านคนแต่ละเจนโตมาในโลกที่โฉมหน้าต่างกันเราจึงยอมรับในเนื้อหาและบริบทที่ต่างกันออกไปและก็เป็นสิทธิที่ทุกคนจะคิดหรือปฏิบัติอย่างไรต่อกันก็ได้หากยังอยู่ภายใต้กฎหมายในนามบริษัทเราได้ขอพบน้องทั้งคู่เมื่อวานและกล่าวคำขอโทษตรงหน้ากับการกระทำนี้ของผมผมเขียนบันทึกภายในส่งในไลน์กลุ่มองค์กรที่มีพนักงานทุกคนอยู่เพื่อแสดงความขอโทษและความผิดพลาดแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกไม่ว่ากับใครหรือกับบุคคลสถานะไหนส่วนตัวผมผมได้รับการแขวนบนสังคม Twitter ซึ่งก็ดูเป็นโทษที่เหมาะสมกับความผิดของการกระทำนี้ผมได้ของแถมที่ดีคือการรับรู้และเข้าใจความคิดของคนรุ่นใหม่เพื่อปรับตัวอยู่ต่อในสังคมไทยที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเวลาที่มากกว่าเป็นของผู้คุณคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริงผมในฐานะเพื่อนร่วม Gen X ที่มีแรงจะทำหน้าที่เชียร์คนรุ่นใหม่ในแบบที่ผมชื่นชมเพื่อเป็นการเชื่อมโยงความเชื่อมั่นมาสู่คนรุ่นของผมด้วยอืมนะครับผมซึ่งอันนี้คือโพสต์ที่คุณหนุ่ยเขาชี้แจงออกมานะหลังจากที่คุณหนุ่ยโพสต์ไปเนี่ยคนก็เข้ามาร่วมคอมเมนต์กันเต็มไปหมดเลยล่ะครับมีทั้งคนที่บอกว่าเห็นด้วยเข้าใจกับสิ่งที่คุณหนุ่ยต้องการจะสื่อหรือว่าเรื่อง generation gap ต่างๆเนี่ยอ่ะเขาก็ให้กำลังใจกันไปแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยบางคนก็มองว่าเหมือนคุณหนุ่ยเอาเรื่อง generation มาอ้างมาตัดสินมากเกินไปทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยคน Gen X คนอื่นเขาก็ไม่ได้ทำแบบคุณหนุ่ยซะหน่อยแล้วบางคนเขาก็ไม่ได้ชอบทักทายใครเหมือนกันหรือว่าคน Gen Y Gen Z เนี่ยเขาก็ไม่ใช่คนแบบนี้กันซะทั้งหมดนะมันเป็นเรื่องของนิสัยส่วนบุคคลมากกว่าอ่ะนะฮะแล้วก็อีกอย่างเนี่ยเขามองว่าที่มันเกิดดราม่าขึ้นอ่ะเพราะว่าคุณหนุ่ยเอาน้องเขามาแขวนก่อนต่างหากอืมนะครับแต่ว่าจากที่ดูๆมานะครับหลายคอมเมนต์ก็คือเขารู้สึกว่าเออเขาได้เรียนรู้กับดราม่าตรงนี้นะเพราะเหมือนกับว่าประเด็นเนี้ยครับมันเป็นศูนย์รวมของหลาย generation ด้วยกันน่ะทำให้ gen ต่างๆเขาได้หันมาพูดคุยกันได้แบบปรับจูนแนวคิดกันทำให้เขาเนี่ยทำความเข้าใจกันได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้นะเขารู้สึกว่าดราม่านี้ก็เออมีประโยชน์ของมันอยู่ซึ่งเชื่อว่าเพื่อนๆนะครับก็น่าจะมีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแนวนี้กันมาก่อนแน่นอนไม่ว่าจะในฐานะหัวหน้าลูกน้องพนักงานสังคมเพื่อนที่โรงเรียนเรื่องการไม่ชอบเข้าสังคมอ่ะเข้ากับเพื่อนไม่ได้อย่างนี้หรือว่าใครมีเพื่อนเป็นแนวๆนี้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันเล่าให้เราฟังกันดูแล้วกันว่าคุณเจอกับอะไรมาบ้างนะคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรกด subscribe LuckFast เอาไว้ด้วยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้นผมรักนะครับจะนำมาสรุปให้คุณได้รับรู้ก่อนใครและนำมาเล่าให้คุณฟังเป็นคนแรกเลยละฮะ subscribe กันเอาไว้ตอนนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย